หน้า 393 ค่ะ การสะท้อนภาพจากคำตอบค่ะ เทคนิคนี้มักใช้ควบคู่กับการสัมภาษณ์แบบอื่นๆนะคะ ในกรณีที่ผู้ให้สัมภาษณ์ไม่เข้าใจตนเอง ให้คำตอบไม่ชัดเจน หรือไม่เปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ซึ่งจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ นักวิจัยต้องค้นหาคำตอบให้ได้ โดยใช้เทคนิคสะท้อนภาพจากคำตอบเพื่อวิเคราะห์ถึงข้อมูลเหตุจูงใจของผู้ให้สัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งจะต้องอาศัยการตีความที่ละเอียดอ่อน ผู้ตีความจะต้องมีความรู้ในเรื่องพฤติกรรมศาสตร์เป็นอย่างมากค่ะ เพราะการมองและตีความของแต่ละคนจะแตกต่างกันค่ะ เทคนิคเหล่านี้นะคะได้แก่การแสดงออก การโยงใยความสัมพันธ์นะคะ การสร้างเรื่อง การเติมคำ และการเลือกหรือลำดับความค่ะ วิธีการแสดงออกนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสัมภาษณ์แบบกลุ่มค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะจะถูกเสนอผลประโยชน์เพื่อตอบแทนกับการแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ เช่น ให้ซื้อไก่ย่างเข้าบ้านสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เป็นเวลา 1 ปี โดยห้ามบอกสมาชิกในบ้านว่าตนถูกกำกับโดยบุคคลอื่น ความรู้สึกที่เขาเผชิญกับความพอใจ ความไม่พอใจของสมาชิกในครอบครัวตลอดระยะเวลา 1 ปี จะซึมเข้าไปในความรู้สึกของเขา และลุกฮือออกมาเมื่อเขาเข้าสู่กระบวนการสัมภาษณ์กลุ่มในภายหลังค่ะ ประเด็นที่ 2 ค่ะ การโยงใยความสัมพันธ์ เป็นการป้อนคำถามแก่ผู้ให้สัมภาษณ์แล้วให้ตอบคำถามโดยเร็วนะคะ ตอบโดยใช้ความรู้สึกภายใต้จิตสำนึกว่าเขาคิดอย่างไรเมื่อได้ยินคำถามเหล่านั้น เช่นการโฆษณาที่ใช้เสือเป็นโลโก้ ผู้ให้สัมภาษณ์อาจจะตอบว่าดุร้าย สัตว์แห่งพลัง น่ารัก คล้ายแมว เป็นต้น ซึ่งจะทำให้นักวิจัยรู้ว่าผู้ให้สัมภาษณ์คิดอย่างไร โดยสอบถามจากหลายๆคนค่ะ จะช่วยให้นักวิจัยเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้นะคะว่าเสือโยงใยกับเรื่องใดมากที่สุด เพื่อนำไปใช้ในการตั้งชื่อสินค้า โลโก้ หรือการโฆษณาเป็นต้นค่ะ 3 ค่ะ การสร้างเรื่อง นักวิจัยจะเขียนภาพแล้วให้ผู้ตอบเขียนคำบรรยายลงใต้ภาพนะคะ วิธีนี้ถือว่าคำบรรยายดังกล่าวเป็นความคิดที่อยู่ในใจของผู้ตอบค่ะ เป็นการผูกเรื่องเพื่อนำไปสู่การโต้ตอบแทนคำพูดค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ การเติมคำเป็นการสร้างประโยคที่ไม่สมบูรณ์ หรือไม่ชัดเจนค่ะ ให้กับผู้ตอบ โดยให้ผู้ตอบเติมวลีลงไปให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ซึ่งคล้ายกับวิธีการสร้างเรื่องนะคะ สิ่งที่ผู้ตอบเขียนลงไปคือความคิดที่อยู่ในใจของผู้ตอบนะคะ แต่จะสะดวกและง่ายกว่าวิธีการเขียนภาพคำถามที่เขียนขึ้นมักจะกล่าวถึงบุคคลที่ 3 ค่ะ โดยผู้ตอบเป็นบุคคลที่ 2 ที่ให้ความคิดเห็นแทนบุคคลที่ 3 เช่น ผู้ที่ทำประกันชีวิตเป็นต้นนะคะ การเลือกลำดับความค่ะ นักวิจัยจะกำหนดตัวเลือกแล้วให้ผู้ตอบโยงใยความสัมพันธ์กับวลีที่ให้มาอย่างเช่น ใช้คำว่านักธุรกิจแล้วให้ คำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง ผู้ตอบจะเลือกลำดับที่คิดว่าเกี่ยวข้องมากที่สุดก่อนนะคะ ส่วนตัวเลือกที่ไม่อยู่ในความคิดจะถูกทิ้งไป เช่น ผู้เห็นแก่ได้ ฉกฉวยผลประโยชน์ ผู้ที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ